เจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์เข้ารับราชการมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระเพชรพิสัยยศรีสวัสดิ์ปลัดเมืองเพชรบุรี ต่อมาในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เลื่อนเป็นพระยาสุรินทรฤาชัย ผู้ว่าราชการเมืองเพชรบุรี และรับผิดชอบงานบางอย่างในเมืองเพชรบุรี เช่นการดูแลทำโทรเลขทางเมืองทวาย หาที่สร้างพระราชวังบ้านปืน จนกระทั่งท้ายสุด ได้รับพระราชทานเป็นข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลราชบุรี
เจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์มีบุตรธิดารวมหกสิบสองคนด้วยกัน ในจำนวนนี้มีธิดาของท่านถึงห้าคนมีโอกาสเข้ารับราชการฝ่ายในเป็นพระสนมเอก ได้แก่ เจ้าจอมมันดาอ่อน เจ้าจอมเอี่ยมเจ้าจอมเอิบเจ้าจอมอาบและเจ้าจอมเอื้อน เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อที่เรียกขานว่า เจ้าจอมกกอ
เจ้าจอมในก๊กอ่อล้วนเป็นเจ้าจอมที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพอพระราชหฤทัยในความสามารถแต่ละด้าน ซึ่งมีแตกต่างกันไปเช่น เจ้าจอมเอี่ยมมีฝีมือในการนวด ส่วนเจ้าจอมเอิบมีความสามารถด้านถ่ายภาพและล้างรูปได้ จึงได้เป็นช่างภาพสมัครเล่นในราชสำนัก และมีโอกาสฉายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดจนเจ้านายหลายพระองค์
เจ้าจอมเอี่ยมเนี่ยนอกจากจะมีชื่อเสียงทางด้านทางด้านนวดแล้วเนี่ยท่านก็มีชื่อเสียงทางด้านทำกับข้าวนะคะอยู่อยู่ห้องเครื่องเป็นประจำจะเห็นว่ามีรูปถ่ายหลายรูปนะคะเวลาที่มีงานพระราชพิธีสำคัญเนี่ยเจ้าจอมเอี่ยมเนี่ยกับกับท่านแม่คือท่านผู้หญิงอู่เนี่ยก็ ต้องทำกับข้าวนะคะเป็นเป็นขึ้นขึ้นโต๊ะเสวยในพระราชพิธีอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนอกจากนั้นเนี่ยก็ ช่วยงานฝ่ายในนะคะในเรื่องต่างๆนะคะกองรับแขกกองอะไรต่างๆเจ้าจอมเอี่ยมก็ เป็นเป็นผู้ช่วยทางด้านนี้นะคะอีกท่านหนึ่งที่โปรดปรานมากแล้วก็มีชื่อมากก็คือท่านเจ้าจอมเอิบนะท่านเจ้าจอมเอิบเนี่ยที่โปรดปรานมากเนี่ยก็เพราะว่า ท่านเก่งหลายอย่างนะคะท่านมีวาจาแล้วก็มีความคิดแหลมคมนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยท่านเล่นกล้องแล้วถ่ายถ่ายรูปเนี่ยเก่งมากจนเรียกว่าไว้วางพระราชฤทัยนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าจอมเอิบที่โปรดนะเพราะว่า เรียกว่าเป็นรับใช้ใกล้ชิดนะคะคือว่า เวลาแต่งตัวท่านจะต้องผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแต่งตัวให้สมพระยศเวลาที่จะออกงานอะไรต่างๆเนี่ยก็หน้าที่ของเจ้าจอมเอิบ